วันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา สิบสี่ นาฬิกา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย เสด็จพระราชดำเนินไปยังตึกภปรชั้น สิบแปด โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ผู้บำเพ็ญคุณความดี ผู้มีอุปการะคุณต่อสภากาชาดไทย เข้าเฝ้ารับพระราชทานเหรียญกาชาดสัมมนาคุณชั้นที่หนึ่ง จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ราย และทายาทผู้บริจาคดวงตาและอวัยวะ เข้าเฝ้ารับพระราชทานประกาศนียบัตร เข็ม และบัตรสมาชิกกิตติมาศักดิ์ จำนวน หกสิบแปด ราย ต่อมาเสด็จพระราชดำเนินไปยังบริเวณโถงชั้นล่าง อาคารเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระญาณสังวรเจริญสุวัฒโน ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้นายทิคำพรเปล่งศรีสุข ประธานกรรมการบริหาร บริษัท แอล พี เอ็น Development จำกัดมหาชนและคณะ เข้าเฝ้าน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายรถรับบริจาคโลหิตเคลื่อนที่พร้อมอุปกรณ์ จำนวนหนึ่งคัน เพื่อใช้ในการรับบริจาคโลหิตเคลื่อนที่ของศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังห้องรับรองชั้นล่าง ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้คณะบุคคลเข้าเฝ้า ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินและสิ่งของ โดยเสด็จพระราชกุศล สมทบทุน ก่อสร้างอาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย และศูนย์รักษาพยาบาลรวมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระพันวษาอายิกาเจ้า โรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชาสภากาชาดไทย ในโอกาสนี้ นายฮารัสลิง กรรมการสภากาชาดไทย และศาสตราจารย์กิตติคุณ นายแพทย์สุภวัฒน์ชุติวงศ์ ผู้ช่วยเลขาธิการสภากาชาดไทยเข้าเฝ้าถวายตัว หลังจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังห้องประชุมใหญ่ พระราชทานเหรียญฟลอเรนซ์ไนติงเกล ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แก่นางพรรณธรเจริญกุล ผู้อำนวยการศูนย์ฝึกอบรม ประถมพยาบาลและสุขภาพอนามัยสภากาชาดไทย และนางสาวพัชรีชิวริยกุล หัวหน้าสถานีกาชาดที่ สาม จังหวัดเชียงใหม่ สำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์ และทรงเป็นประธานการประชุมกรรมการสภากาชาดไทยครั้งที่ สามร้อยเก้าโดยพิจารณาวาระการประชุม รายงานความก้าวหน้า การพัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศสภากาชาดไทย รายงานการดำเนินงานของคณะกรรมการบริหารความเสี่ยงของสภากาชาดไทย และรายงานความคืบหน้า การจัดสร้างศูนย์ผลิต ผลิตภัณฑ์จากพลาสมาของศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย ขจรศักดิ์เอี่ยมรอด และสุรกิจภูลประดิษฐ์ถ่ายภาพ ชลิตากิติพัฒน์รายงาน